ครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว นาพี่นุกูลนะครับดกเจ้าพระยากข95ครับโอ้โหดูครับพี่น้องครับ งามจริงๆครับ โอ้โห สวยงามมาก นี่ครับ โอ้โหเหลืองอลามเป็นทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ โอ้โห นาข้าวอะไรจะสวยงามขนาดนี้ สุกเหลืองอลามเต็มทุ่งเลยครับเป็นทุ่งรวงทองเลยครับตอนนี้ครับ ดูครับพี่น้องครับ เห็นแล้วเป็นตาสะออนครับรวงข้าวแต่ละรวง โอ้โหกอง เหมือนเอารวงข้าวมากองไว้เลยครับ โอ้ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับดูใกล้ๆครับ โอ้โหรวงข้าวทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ ดูครับรวงข้าวรวงข้าว เต็มทุ่งเลยครับพี่น้องครับ เห็นแต่รวง นะครับ เหลืองอลามเต็มทุ่งเลยนะครับทุ่งรวงทอง ดูครับพี่น้องครับ งามจริงๆสวยงามมากครับรถกำลังมาครับกำลังเกี่ยว นี่ครับ รถกำลังมา รถเกี่ยวกำลังจะลงโอ้โหเกินนาครับเกินนา งามจริงๆพี่น้องเอ้ย งามจริงๆครับเกินนาแน่งานนี้ เกินไร่เกินนาครับงามจริงๆ โอ้ดูใกล้ๆครับ รวงข้าวทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ เหมือนเราเอารวงข้าวมากองไว้เลย เยอะครับ ดูครับแต่ละที่ นี่ครับ เดินไปทางไหนเห็นแต่รวงข้าว ดูครับพี่น้องครับ โอ้โห ดูครับ รวงข้าว กองกัน เม็ดข้าวกองเหมือนเอาเม็ดข้าวมารวมกันไว้เลยครับ มันอะไรจะดกขนาดนี้ โอ้โหพี่น้องครับดูครับ นี่ครับเขาเรียกว่า ดกเจ้าพระยา โน่นครับรถกำลังเกี่ยว โน่นมาแล้วครับมาแล้วครับรถเกี่ยวมาแล้ว